ถ้าเรียนภาษาอังกฤษแล้วเบื่อ ลองมาใช้แอปสนุกๆกันค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแนนในช่อง Luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอด เชื่อว่าหลายคนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยจะต้องมีอาการท้ออาการเหนื่อยแล้วก็รู้สึกเบื่อใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำ 5 แอปพลิเคชันนะคะที่รับรองว่าเรียนภาษาอังกฤษสนุกขึ้นแน่นอนจ้า ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปกันเลย มาดูที่แอปพลิเคชันแรกกันเลยค่ะ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยแนนใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นสาวมัธยมแล้วตอนที่เริ่มท่องศัพท์ใหม่ๆนะคะ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Ling Ling Learn English นั่นเองนะ จุดเด่นของแอปนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้เราท่องคำศัพท์ค่ะ โดยที่เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาระดับต้นเลยระดับกลางหรือว่าเก่งแล้วระดับสูงคำศัพท์ที่ยากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน เขาก็จะมีคำศัพท์มาให้เราเล่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยเราจำได้หรือยัง
Sound.
ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าคำนี้แปลว่าอะไรก็กดจำได้ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังจำไม่ได้เนี่ย
Oil.
ระบบเขาก็จะมีการบันทึกเอาไว้ว่าคำนี้เรายังไม่แม่นนะ เขาก็จะเอากลับมาให้เราทบทวนจนกว่าจะจำได้นั่นเอง พอเราจำได้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีการเทสเราว่า เอ๊ะ เธอจำได้จริงหรือเปล่า โดยการให้เราเล่นเกมนั่นเองค่ะ เกมมันก็จะเป็นเกมทายคำศัพท์ง่ายๆแบบนี้แหละ ก็จะขึ้นมาเนาะเป็นคำแปลหรือว่าคำศัพท์ให้เราลองทายนะคะ แล้วพอเราทายคำศัพท์ไปเรื่อยๆจนครบคำที่เขากำหนดมาแล้วเนี่ย เขาก็มีการพักเบรกให้เราด้วยมินิเกมนั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลากหลายมากแล้วแนนก็สนุกกับการเล่นมินิเกมมากๆด้วย เป็นแบบนี้เลยค่ะ จากตัวแอปนะถึงมันจะไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากมาย แล้วก็ดูแบบเบสิกง่ายๆใช่ไหม แต่แนนจะบอกว่าจากแอปนี้เนี่ยทำให้แนนมีคลังคำศัพท์ที่เยอะขึ้นมากๆด้วย ที่สำคัญก็คือฟรีค่ะ แอปพลิเคชันที่2นะคะ เราจะขยับจากคำศัพท์เป็นคำๆธรรมดาเนี่ยเป็นสำนวนกันบ้าง หรือว่าเป็น idiom นั่นเองค่ะ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันอันนึงนะคะ ชื่อตรงตัวเลยก็คือ idioms นั่นเองหน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะ เปิดขึ้นมาเขาก็จะมีหมวดหมู่นะคะ สำนวนต่างๆให้เราเลือกเล่นกันนะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีเรื่องชื่อตัวเลขนะคะ แล้วก็หมวดอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ตามระดับที่เราเรียนไปนะคะ สมมุติว่าเราเข้าไปเรียนปุ๊บ เขาก็จะมีการอ่านให้เราฟังด้วย
Benjamin of the family.
เสร็จแล้วก็จะมีคำแปลให้เราเนาะ แล้วก็มีตัวอย่างการใช้ด้วย อันนี้ดีมากๆเลย เราจะได้รู้ว่าสำนวนอันเนี้ยเอาไปใช้ในบริบทไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งพอเราเรียนรู้สำนวนต่างๆได้ครบแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทบทวนเช่นเดียวกัน มีเกมให้เราเล่นทบทวนอีกแล้วค่ะ แต่เกมของเขาเนี่ยไม่ใช่เกมแบบทายธรรมดาธรรมดา เขามีเกมให้เราเล่นหลากหลายด้วย ถ้าใครอยากจะมีการใช้ภาษาอังกฤษที่เก๋ขึ้นโดยการใช้สำนวนเนี่ย ก็ลองไปโหลดแอปนี้มาใช้ค่ะ แอปพลิเคชันที่ 3 นะคะที่อยากแนะนำเพราะว่าเราก็โดนยิง ad เยอะมากจนต้องโหลดมาใช้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันเค้กนั่นเอง ชื่อน่ารักน่ากินมากๆเลย จุดเด่นของเค้กนะคะ เขาก็จะเป็นการฝึกให้เราได้พูดออกเสียงสำเนียงให้มันกิ๊บเก๋เป๊ะปังมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ในเค้กเนี่ยหน้าแรกของเขาก็จะมีคลิปวิดีโอต่างๆ ให้เราได้ฝึกการฟังแล้วก็การพูดเนาะในชีวิตประจำวันเยอะมากๆเลยนะ แต่จุดเด่นของเขาคืออันนี้ค่ะ โหมดพูดนั่นเองนะคะ ก็คือเราเลือกบทเรียนที่เราอยากจะเรียนแล้วก็เข้าไปดูค่ะ พอเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีบทสนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เรามีคำแปลด้วยนะคะ เราก็จะได้ฝึกฟังสำเนียงของเขา และที่สำคัญก็คือเราก็จะได้ฝึกพูดด้วยค่ะ
Yes. I just moved in.
Yes, I just moved in. แล้วแอปมันก็จะบอกเราว่าเราพูดถูกกี่เปอร์เซ็นต์ผิดคำไหนบ้างนะคะ เราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องนั่นเองนะ ซึ่งเวลาเราฝึกแรกๆเนี่ยก็อาจจะผิดเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยสำเนียงของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไปโหลดกันมาใช้ได้ แอปพลิเคชันต่อไปที่อยากแนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแอปที่เราจะได้สื่อสารกับคนจริงๆ เจ้าของภาษาจริงๆ ไม่ใช่ AI ก็คือแอปที่มีชื่อว่า Tandem นั่นเอง Tandem นะคะ ไม่ใช่ Tinder แอปนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแอปที่ใช้แลกเปลี่ยนภาษาค่ะ ก็คือเราเนี่ยสามารถกรอกประวัติไปว่าเรา native ภาษาอะไร แล้วอยากจะศึกษาภาษาอะไรค่ะ ก็จะมีเพื่อนคนอื่นๆในแอปเนาะที่เขาก็จะบอกเหมือนกันว่า สมมุติเขาบอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ แล้วเขาอยากเรียนภาษาไทย เราก็สามารถทักทายเพื่อไปคุยกับเขา หรือว่าเขาก็ทักมาหาเราได้เลยค่ะ และระหว่างที่เรากำลังคุยกับเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันนะคะ สมมติว่าเราแปลเพื่อนไม่ออก ก็ไม่ต้อง Copy เพื่อเอาไปแปลที่แอปอื่นๆ ในแอปเขาก็สามารถแปลให้เราได้เองเลยนะคะ ถ้าเราต้องการเนาะ นอกจากนั้นนะคะ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความส่งไปแล้วมันเกิดแบบผิด grammar ขึ้นมา หรือว่าใช้คำที่มันแปลกเขาไม่ใช้กัน เพื่อนของเราเนี่ยก็สามารถแก้ไขข้อความให้เรานะ เป็นข้อความที่ถูกต้องได้นะคะ ผิดคำไหนเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยว่าอุ๊ยตรงนี้ฉันใช้ผิดครั้งหน้าก็จะได้ไม่ใช้อีก เช่นเดียวกันเราก็สามารถแก้ไขข้อความของเพื่อนให้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะแนนก็อยากจะแนะนำแอปพลิเคชันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าเราจะได้คุยกับคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษจริงๆเนาะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือได้เพื่อนด้วยค่ะ แอปที่ 5 นะคะ เป็นแอปที่เรียกว่าครบเครื่องที่สุดในเครื่องแนนตอนนี้เลย ก็คือแอปที่ชื่อว่า EVA นั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะแนนก็จะเข้ามาเรียนแล้วก็เลือกหลักสูตรที่เราอยากเรียนได้เลยมีเยอะมากๆมากๆจริงๆนะ เข้าไปอย่างเช่นอันนี้ค่ะ
Well, where were we?
เขาก็จะให้เราฝึกฟังนะคะว่าเขากำลังพูดคำว่าอะไรออกมา แล้วก็มีคำแปลให้เราด้วยนะ ที่สำคัญถ้าฟังไม่ทันมีตัวช่วยค่ะ กดตัวนี้เลย
Well, where
อันนี้มันก็จะช่วยให้เราจับคำแล้วก็ฟังออกง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เรียนรู้เสร็จทุกๆประโยคที่เขาให้มาก็เหมือนเดิมก็จะมีเกมให้เราเล่นนะ ว่าเราทายถูกไหมว่ามันจะต้องพูดคำว่าอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกฟังด้วยว่าเอ๊ะเขาพูดว่าอะไร อันเนี้ยอันแรกก็ชอบแล้วนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอทุกคนมันมีฟังก์ชันเยอะมาก มีบทความมีหนังสือให้เราเลือกอ่านด้วยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์ที่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ยากเนาะเป็นระดับที่ยังง่ายอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคำไหนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราก็สามารถกดตึ้งเขาก็จะมีคำแปลให้เรานะคะ ซึ่งถ้าเรารู้แล้วเราก็สามารถคลิกว่ารู้ได้เลย หรือว่าคำไหนที่เราไม่รู้เอาคำไหนดีอะคำนี้ละกันอะระบบเขาก็จะบันทึกไว้ว่าเรายังจำไม่ได้ แล้วก็จะเอาไปให้เราท่องจำในส่วนของการทบทวนคำศัพท์นั่นเองจ้ะซึ่งแอปนี้นะคะเขาก็มีเกมให้เราเหมือนกันเนาะไม่แพ้แอปอื่นเลย แต่นิดนึงทุกคนคือว่ามันต้องมีการเสียค่า subscription ในการใช้แอปเป็นรายเดือนด้วยอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะว่าคุ้มไม่คุ้มยังไง ไปคิดกันเอาเองนะคะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ได้รู้จักทั้ง 5 แอปกันไปแล้วนะคะ ใครเคยใช้แอปไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือว่ามีแอปอื่นที่ใช้อยู่แล้วมันเจ๋งเนี่ย ก็มาแชร์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ